เอาแล้ว เอ้ ชุติมาฟ้องกลับแน่ ฟ้องทำอะไรไม่คิดต้องให้บทเรียน เรียกว่าเดือดอีกแน่ค่ะ เมื่อล่าสุดในรายการแฉในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ้ ชุติมา นัยนาเป็นแขกรับเชิญ โดยมีมดดำคชาภา แจ็คแฟนฉัน และน็อต วรฤทธิ์ เป็นพิธีกรดำเนินรายการ โดยได้พูดถึงประเด็นเดือดระหว่างเอ้ ชุติมากับอดีตแฟนเด็ก ฟร้อง ศุภกิจ โดยเอ้ ชุติมาค่ะก็ได้เล่าว่าความรักในครั้งนี้เจ็บที่สุด เพราะคบกันมา หก ปี อยู่ด้วยกันแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน ถึงขั้นที่ว่าตอนเลิกกันใหม่ๆ เอารูปไปให้ซินแสดูเพื่อที่จะปรับโงเ่เฮง ปรับฮวงจุ้ย หวังจะได้กลับมาคบกันอีก สำหรับเหตุการณ์หลังเลิกกันนะคะ เอก็ได้ย้ายออกจากบ้านมาครึ่งปีแล้ว แต่เลือกที่จะเงียบมาตลอด เพราะว่าไม่อยากให้เป็นข่าว เราอายคน มานั่งร้องไห้ที่รายการมดดำ ตอนนั้นเลิกกันได้ สาม เดือน แล้วออกรายการเสร็จไม่ได้กลับบ้าน เพราะว่าไม่มีบ้านให้กลับ เขาไล่ออกจากบ้านแล้ว ถ้าเขาไม่ออกมาร้องเพจสายไหมต้องรอด เรื่องก็จะจบไปแบบเงียบๆด้วยดีอยากฝากไปถึงเพจต่างๆ เวลาจะลงรูปข่าวหรือว่าร้องเรียนอะไรให้ตรวจสอบความเท็จจริงจากทั้งสองฝ่ายก่อน เอ้ ชุติมาบอกอีกว่าตอนแรกที่เกิดเรื่องยังไม่ออกมาพูด เพราะว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ เป็นคอนเสิร์ตที่เราอยากจะขึ้นมากๆ เพราะไม่ได้มีแบบนี้มานาน เรื่องเกิดก่อนวันคอนเสิร์ตหนึ่งวัน ร้องไห้หนักมากจนเพื่อนศิลปิน แดนเซอร์ ต้องมาให้กำลังใจ บอกว่าให้สู้ก่อน ทำงานก่อนหลังจากพูดสคริปต์เรื่องเพลงสำนึกบุญคุณบนเวที ก็ลงมาร้องไห้หนักมาก จนต้องแต่งหน้าใหม่ ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณหลายคนที่ให้กำลังใจ ตอนนี้เจ้าของสินค้าหลายคนก็เอ็นดูเรา ป้อนงานให้เราเยอะมาก แล้วก็บอกว่าให้ทำงานเยอะๆ เก็บเงินจะได้ไปซื้อบ้านของตัวเอง ไม่ต้องไปเช่า ตอนนี้เช่าบ้านสามชั้นอยู่ เอ ชุติมายืนยันจะฟ้องกลับอดีตแฟนหนุ่มแน่นอน เพราะตอนทำเขาไม่คิดต้องให้เป็นบทเรียน